เด้อมื้อนี้ฮะ
โอ้ยเขาเฮ็ดกินคู่มืออย่าไปว่าแซวนะ
ฮะ
อันนี้หลังจากกิน งาดำๆ
หุงเละ
จักบ่ฮงจ้า
อ้างเทิงนี่เป็นหมูม่วง
เออ
เม็ดจะ
ลองดูกึบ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 เพิ่นว่าเพิ่นปลูกเลยมันพอเขามาเลยแล้วว่ามะเขือเบิดแล้วผักแพรวอู้กำลังงามเลย
คอยลองคู่มือ ให้อายดอกกินบ่เบิดได้
โอ้ มันเนื้อมันหนัก
แบบมัน
โอ้มาบ้านนาดีนะครับน้ำท่วมอีกแล้วทางเข้า มื้อนี้ถือว่าน้ำแห้งแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนที่เข้าไปได้ฮอดใส่นะ เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวท่วมนะครับตรงนี้เพราะว่าน้ำมันมาจากภูเขา ตอนนี้ทุ่งนาก็เป็นทะเลสาบแล้ว เป็นน้ำทะเลเลย โอ้เบิ่งนี่ข้างเฮือนบาตอมต่อจ้อยนี่ <laughs> จากเป็นเดินกลายเป็นสระน้ำเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเนี่ย โอ้ไปได้อยู่บ่เหรอ ไปได้อยู่บ่ ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งนะครับ บาย โอ้ย ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดตอนนี้รองเท้าผมเปียก โอ้โหอ่ะ โอ้ย รอดพ้น <laughs> อ่ะ
อยู่บ้านแม่น่ะ
นะ เบิ่ง เดี๋ยวจะหาหม่องเลี้ยวรถก่อนนะครับ เลี้ยวข้างหน้าพุ่นแหละ อันนี้เข้ามาเบิ่งซื้อๆนะเข้ามาเบิ่งน้ำ เดี๋ยวออกไปอีกบัดนี้ครับ โอ้ย เป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวตั้งหลักดีๆก่อนออกนะครับ อ้าวลุย โยโย่ โอ้เปียกอีกแล้วครับเปียกอีกแล้วรองเท้าอีกข้าง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวที่ต้องเบิ่งก่อนนะครับ ว่าใส่เลขไหนวะ เลข2นะเดี๋ยวใส่เลข1ออกไปนะครับ ไปบัดนี้ไปต่อเฮา ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับตรงข้างหน้านี้มันเลิกแห้งเนี่ย ปึ๊บ โย โอ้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  โอ้สุดยอด <laughs> อ่ะรองเท้าเปียกแล้วบัดนี้ ก็บ่รอดนะ เปียกออดยอดในกระเป๋าเปียกแล้วบ่น้อนะครับ เดี๋ยววิทย์นี้เบิ่งกระเป๋าก่อน รู้สึกเหมือนมีน้ำไหลใส่ตีนนะ จะเป็นน้ำจากกระเป๋าบ่หรืออยู่ใส่กระบ่ฮู้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเช็คกระเป๋าก่อนกระเป๋าเปียกบ่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบอนายครับ
สวัสดีครับ ช่องใดครับ
ไอ้เก้าครับผม
ไอ้เก้าไอ้เก้ามาแต่ไสครับ
มาแต่สกลนครครับ
ยามใดสิมื้อครับ
ยังบ่มีมือเมื่อ
บ่เป็นหยังกินข้าวนำกันบ่
ครับผม
ให้กินน้อยๆเด้อบ่ให้กินหลายเด้อ
ในเบิด
เดี๋ยวผมสิยึดช่องไอ้เก้าครับไอ้เก้า Travel ครับ
ครับผม
ผมสิพามาเบิ่งครับนี่
มันถ่ายบ่เป็น
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยบักบวบ
ตามหมูก็ได้ตามแล้ว
บักบวบพันปี <laughs> บักบวบพันปี
โอ้ทุกคน
เอ้ ยไปแล้ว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 
บ่แม่นเรื่องธรรมดา
ได้ละ มา
เดี๋ยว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 
อย่าพังจับ
ผมถือก็ได้
เออ ให้ไปแต่ว่าเดี๋ยวถือเองอาจัดการเอง
ว้า ถ้าซึ่งกันนี่สิ
อืม อืม
บ่กินบ่นี้มื้อนี้ เก่งขนาดตัวนี้ติวข้าวกันเบิ่งเรื่องนี้ติวข้าวนี่ทางซ้ายทางขวาทุกคนเด้อ ไป
เฮ็ดคือเนาะ บัดยามเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปนะนอนอืดๆอยู่บอกไปใส่เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด
เบิ่งท่าย่างเลย
เออบัดยามถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นทำทรงคือแฮงเลยครับทุกคนใส่ฮอตเอี่ยมมาเด้อมื้อนี้น่ะ
ใช่ครับเอีย หน้าแดง
ใส่ฮอตเอี่ยมเด้อมื้อนี้ฮะ
โอ้ยเขาเฮ็ดกินคู่มืออย่าไปว่าแซวนะนั้น
มาปองพี่ปองพี่มามา
สีความย้อยเลยไหมกินนะ
โอ้ย ส่งคือแห้งเว้ย แกงโอ้ย
โอ้โห ข้างเลยบาท
แกงก็แกงเองปลาก็ปิ้งเอง
จิตใจข้อนี่บ่ซอยเฮาเลยวะนี่
เออ
ว้า
โดน
ดีนะยังได้กินนี่นะ
โดนโตแตงเขากินเท่านึงเขาเลยบ่อยากซอยนะ
เกือบคว่ำ
คันว่าคว่ำนี่เลย
มาสุดเทื่อด้วยครับที่ว่าเพิ่นปิ้งไก่ที่ว่าเพิ่นแกงนั่นแกงนี่ตำบักหุ่งบ่แม่นเด้อครับก็แค่จับกล้องมาถ่ายแล้วก็สุดท้ายก็บ่ผมกับแม่เพิ่นล่ะครับพี่ <laughs> อันนี้บอกความจริงเลย บอกความจริงเลย
โกหกนะทุกคนไผอยากฮู้ว่าน้องโดล่าเฮ็ดกินหรือบ่เฮ็ดกินให้ไปเบิ่งซองน้องโดล่าเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องโดล่าด้วยจ้าเข้าไปกัน
มีเมนูอย่างไหนมานำเสนอวันนี้นะกับข้าวกับน้ำต้อนรับแขก
ต้มมะบวบแกงหน่อไม้หมกปลาปิ้งปลา
บ่าวเก่ากินให้เบิดจังได้เมื่อ
แจ่วจ้า
โอเคเลย
ให้บ่าวเก่ากินแจ่วกับบวบกับพ่อ กินเบิดจังเมื่อ
มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน
ไปเดี๋ยวครับกินข้าวกินน้ำครับวันนี้
โอ้เกือบความ
เข้ากันนะ
ใส่ ความจริง
ได้เปรียบขาออก
โอเคครับผมแซ่บครับ
ครับ ครับกินอิ่มแล้วก็เมื่อก็เมียนเด้อล้างถ้วยล้างจาน
บอกเฮาได้บ่แม่นบอกละ บอกเฮา
นี่นะกินข้าว
น่ากินข้าวกันจ้ากินข้าวตอนสวยทุกคน
กินข้าวตอนสวยกับ
แกงหน่อไม้
เบิดไปสองทิปแล้วนะทิปข้าวน้อยเพิ่น เอาแซ่บ อันนี้หลังจากกินข้าวแล้วเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวลาพามาเบิ่งสวนนะ
ฝนตกมันจะเน่า
เน่า อดซอนแต่บักฮุงเนาะอุ้ยเบาเก่า บักฮุง
เมียนครับ
อ๋อเอาไปกินในหน้า
บักฮุงหยัง งามันคือเป็นนี่เนี่ย งาดำๆมันพุงเละ
ฮุงเละ โอ้กระดกกระเดี่ย
มันยังบ่สุกปานใดจะมาไวเกิน
มันสุกบ่นี่เฮาว่าข้างในมันสุกแล้วนี่
สุกแล้วแต่ว่ามันยังบ่สุกคักเด้
แม่นบ่ลองเบิ่งจักหน่อยไป
พ่อไอ้ได้ที่รักบ่ฮงจ้า
ลองเบิ่งจักหน่อยไปอู้กระดอกกระเดี่ยดกเนาะงามันเป็นสีม่วงๆเนาะบักฮุงพันธุ์หยังวะผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเลยนะครับนี่
เนี่ยงางเทิงนี่เป็นหมูม่วง
เม็ดจะน้อย
ก้านมันจะม่วงมันแสดงว่าเป็นฮุงกินสุกโดยเฉพาะ
มะฮุงไร้เม็ด
มีอยู่เม็ดนะแต่ว่าน้อยประมาณมากซะนี่ก็ตำกิน
ตำกินตำแซ่บบ่กรอบบ่
มากประมาณ2 กระปันนี่ก็ได้หลาย
โอ้ยสุกแล้วนี่โลมแล้วนี่กินได้นี่ข้างในนี่ลองดูกึบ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 พอดี
คาต้นเลยป่ะ
เออคาต้นเลย
แม่ เราก็โมโหเลยทุกคนมองหุ่งพ่อเนาะเราห่วงเลย
โอ้หุ่งพอเอง เอาแต่ว่าเขาปลูกซะ
ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นปลูกเลยมันพอเขามาเฉลยแล้วว่าเป็นของพ่อว่าซั่น
เขาก็ปลูกเป็นบางสิ่งบางอย่างนะ
เออว่าที่จริงถ้าต้นบักม่วงนี่ใหญ่ขึ้นนี่ก็เฮ็ดแค่เฮ็ดหยังอยู่นี่ก็ได้เนาะเย็นกันเด้นี่
เขาก็ปลูกเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างเป็นผักเป็นอันนี้ดี
พอได้กินอยู่เนาะบักเผ็ดก็เบิดแล้วผักแพรวโอ้กำลังงามเลย
ผักบุ้งก็เบิดแล้วอิหยังก็เบิดแล้ว มีแต่สี
มันเป็นหน้าฝนคือว่ามันมีฝน
มีแต่ มีแต่สีหื้อสวนและปลูกผัก
แซ่บอยู่บ่บักเผ็ดเฮือนเจ้า
เออกินเบิ่ง
อ้ายว่าแซ่บได้อลองเบิ่งดู
บ่บ่บ่ให้เจ้าลอง <laughs> ค่อยลองค่อยลองคู่มือ อ่ะให้อายลอง
อ่า
โอ้
เอ้ยเอาลองดูลองดู
มันสิเสีย
ก้าวกินเผ็ดได้อยู่แล้วไอ้ดี
มันสิเสียน้ำใจ
ก้าวกินเผ็ดได้อยู่แล้วลองดูลอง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 
โอเค
ลองลองลอง
โอ้ย เผ็ดแท้
เบิ่งมักเพชรนะนี่
ๆเออ
เขาว่ามักเพชรยังไงนี่
อ่า
อ่า บ่ฮู้ เพชรสีฟ้ามั้ง
เดี๋ยว เอาทีมเบิ่งกันได้เอา
เอาเลย
เอาเอา
บ่อยาก เสียสละเจ้ากินแซ่บ
ตกลง
เอาเนี่ยทีมเบิ่งเอา
บัดนี้ แซ่บบัดนี้บ๊ายบายผู้สาวก็แซ่บบัดนี้
นี่แหละผู้สาวจึงกรีดกัน
อ่า เออ แซ่บเลย
เผ็ด
เพชรโอ้เพชรแห้งแต่
ขนาดมากอ่อนนะฮะ
อืม เจ้าเดี๋ยวบ่ลองบ่
บ่
กินบ่คงปะ
ดีขาดต้นเลย <laughs> อู้เผ็ดเด้
เอาไว้ให้มันสุกอีกจักหน่อยก่อนจะมากินเด้อ
จีกจักหน่อยเนาะยังมากิน
อืม
เผ็ดที่ลิ้น
เราเอาไว้เห็นแนว
ติดคอเลย
เฮ็ดแบบ บักฮุงแบบ
อืม
เอาซ่อนมันเฮ็ดแบบเอาซ่อน
อืม
โอ้ยดอกกระเดีย
เออ เนาะทุกคน วันนี้มานี่สุกละ
เอาลงลงเอาแก้มจุมัน
<laughs> แกงจูมังหุง
โอ้ยน้องได้บอกให้เฮ็ดคอนเทนต์นี่กันเนาะ
อืม
เดี๋ยวจุไหมจุไหมจุไหมจุอีกจุอีกจุอีก เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเบิดแหละ
เดี๋ยววันท้ายนี่เอาอีก
เห็นว่าเฮาบ่มีผู้บ่าวก็เฮ็ดใส่เฮาโพด
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงให้เพิ่น คอนเทนต์ครับเอาเพิ่นเอาแก้มจุครับเพิ่นเอาซ่อนบักฮุงเพิ่นว่า
บ่เกินนั้น1 ชั่วโมงเนา สุกแล้วทุกคนเริ่มแล้ว
สุกแล้วเนาะ สุกจักหน่วยล่ะ
สาม
อ๋อสามแบบ
หน่วยนี้กำลังเลย เหลืองหน่อยนึง
อ๋อนี่ทางนี้อีกนี่
เบิ่งเอาเก็บอยู่ว่ามีเขาเขียน ขี่ยังวะ
ขี่จอกจอก
ขี่ยังจ้ะ โอ้ย
จอกจอก ขี่เกียม
ขี่เกียม
จิ้งจก
พ่อไปตำกินผู้เดียวซะนี่ละบุ๊บเบิด เดี๋ยวมันต่ำนะ
โอ้ไผสิเบิด
โอ้หน่วยบักใหญ่นึง
นี่นี่ภาพพี่
เอาน้อยๆมันบ่
ตาแต่ซ้ำนี่ก็บ่เบิดเลย
พี่พี่เบิ่งภาพพี่หน่วยนี่โหเอานี่
ฮะ ไป อ๋อ โอ้ยมันเป็นม่วงเลยจ้ะ
กินบ่เบิด
หน่อยๆยังแต่ละเต็บนึง
กินบ่เบิดได้
โอ้
แบบมันตันดิแม่นตัวนั้นนะมันจะเป็นมะฮุ่งแบบเนื้อมันโค้งตัวนั้น
มันเนื้อมันหนาบ่ อ๋อเนื้อโครงนี่หมายความว่า
อืม
ข้างในมันโค้ง
เนื้อโก้ง
อ๋อมันจะบ่ตัน
แม่น
แต่ถ้าบอกอัน
เนื้อน้อยๆ
บักฮุ่งกินเนื้อหรือบักฮุ่งกินตำวะ
น่าจะเป็น
อ๋อ
ตำก็ได้กำไรหลายด้วยนี่
อ๋อแม่นตัวนี้บ่เดี๋ยว
<laughs> ตำขายนี่
แม่นตัวนี้บ่ที่เขาฮ้องว่าพันธุ์แขกดำแขกดำ
น่าจะ
เออเนาะเห็นบ่มันดำๆน่ะ
อืม
แม่นตัวนี้บ่จักอะเดี๋ยวเขาฮ้องว่าพันธุ์แขกดำเขาไปตำเด้แขกดำนะ
อืม
ตอนแต่ก่อนอ้ายเคยเห็นงานอยู่ตลาดเขาจะว่าแขกดำแขกดำเขาจะฮิตให้ในพวกที่
อันนี้มันจะยุดแล้วมันก็จะ มันแล้วมันก็จะไปเป็นอยู่ทางนี้
ซื้อไปตำเนี่ยเขาจะซื้อแต่พันธุ์นี้เลยแขกดำแขกดำหมดเลย
อืมโอ้ย ได้กำไรเนาะหน่วยหนึงได้หลายโคกเติบ
เทิงพวกมันจะเป็นมา
มันตำทางนี้
ครับ ทั้งเทิงกับดอกกำลังออกครับ
อันนั้นก็กบขิง กบขิง
พวกหว่านไฟบ่
ขิง
ไว้กันปอบ
อืม
ตัวที่เขากินนะเด้
อ๋อที่เขาเฮ็ดกิน
โอ้ยยังว่าหวานกันปอบสกึบโย
แต่ว่าเป็นหว่านไฟกันปอบแบบมันคล้ายๆกันเลยครับพวกขิงพวกหว่านไฟ ใบน้อยๆกินใบมันก็ได้เพิ่นเอาใบไป
ขิงข่าอหย่างมันคล้ายๆเออข่าบ่คือเนาะ
กกขิง
แจ่ว
อืม
ลาบแจ่วนั่นนะ
กินกับตำมะฮุ่งกินกับแจ่ว เจียวปลาอย่างเซ็
ที่สำคัญก็คือ กินกับผู้บ่าวแซ่บ
อืม
มีผู้ว่าให้กินบ่แซ่บ
มีว่าให้กินนำบ่
อ่า อันนี้ก็พักหลายหลายเลย
พอได้กินอยู่
พักอย่างนะ
พอเขาจะเอิ้นว่าตู้ไทย
โหระพา โหระพาเหรอวะ
บางคนก็เอิ้นตู้ไทยบางคนก็เอิ้นผักบัวละพา
นี่เขาอีตู้ดีนี่บ้านเฮาไว้
ตู้ไทยโหระพาบัวระพา
ตู้ลาวนะ
เขาบอก เขาอีตู้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้มัน
<laughs> ตู้ลาว
อันนั้นตู้ลาวอันนี้ตู้ไทย
ดอกนะ ตู้ดี
โอ้มีตู้ไทยกับตู้ลาว นี่ตู้ไทยก็คือ ใบอันนี้ บ้านนางห้องใบอย่างเนี้ยโหระพาเนาะบ่าวนาย
โหระพา
ค่ะ
โหระพา
ใบโหระพาแต่เจ้าของตู้ไทย
แต่บางคนก็เอิ้นตู้ไทย
เออ
อันนี้เอิ้นตู้ลาว
แต่ว่าอัน ตู้ลาวพระอีตู้นั่นคือตู้ลาว โอ้
ใส่มกปลา
บ้านอ้ายสมัยตะกี้เขาว่าผักอีตู้ดีเลย ไปตะกี้ ผักอีตู้ดีเขาว่า
อืม
แต่สมัยก็
หอมดีดิ
อันนั้นบ่ได้แหละ
มันหอมดี
มัน
นี่ก็ผักปังนะ ยอดผักปัง
ใบโหระพานี่กินกับก๋วยเตี๋ยวนะ
สมัยเขาเอิ้นผักหยังก็ผักอีตู้นี่เนาะ
อืม
ผักหยังก็ผักอีตู้ผักโหระพาผักกะเพราจังซี้เนาะ
อืม
ผัก
ตรงคล้ายๆกันเนาะ
อา
เบิ่งอ่ะ เบิ่งเอาบังหุ่มเอาหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วก็สิลาโดล่ากลับแล้วนะ
จ้า
นี่กัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดล่าสาวลาวเนี่ยด้วยจ้า
ซื้อ
สาวยมราช
น้องซื้อว่า YouTube เนี่ยนะโดล่า
สาวยมราช
โดล่าสาวยมราชบะ
เนี่ย
นี่ไปสามารถไปติดตามน้องได้นะใครอยากติดตามก็
อุ้มให้ดม
เพราะว่า
จับ
ต้องเบิ่งนะเดือนนี้นะให้เดือนหน้าน้องได้เงินนะ
ค่ะขอบใจหลายๆ
โดยโอเคเอามือ
เดินทางปลอดภัยเด้อบ๊ายบาย
โดยเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวสีแวะมาเล่นน้ำใหม่อีกนะ
จ้า
อันนี้ก็มาบ่ได้ตั้งโต
แบบมากระทันหัน
แม่นมากระทันหันนะโอเค เราก็สิขอกลับแล้ว